Straight up. twenty-one.
รายงานผลการปฏิบัติงานของคณะผู้บริหาร สำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรีและสาขา ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายภัครธรณ์ เทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีหัวหน้าฝ่ายทะเบียน ผู้แทนเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรี และตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วมพิธี ณ ศาลาเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าพนักงานที่ดินสาขาบางละมุงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ได้ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์เพิ่มพื้นที่สีเขียว บริเวณโดยรอบสำนักงาน ให้น่าดู น่าอยู่ น่าใช้บริการ ณ สำนักงานที่ดินสาขาบางละมุง วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าพนักงานที่ดินสาขาบางละมุง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่รังวัดในพื้นที่เกาะล้าน และนายช่างเมืองพัทยา ออกตรวจสอบแนวเขตเขานาเกาะล้าน อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าพนักงานที่ดินสาขาพนัสนิคม ประชุมข้าราชการและเจ้าหน้าที่ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีการจัดเก้าอี้เว้นระยะห่าง ตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในการประชุมณบริเวณชั้นหนึ่งฝ่ายทะเบียน สำนักงานที่ดินสาขาพนัสนิคม วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ อธิบดีกรมที่ดิน ประธานการบรรยายให้ความรู้เรื่อง ประสบการณ์นักบริหารและบทเรียนสำหรับเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดและสาขา ผ่านระบบเครือข่ายทางไกลเว็บคอนเฟอเรนซ์ โดยมีเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายทะเบียน และหัวหน้าฝ่ายอำนวยการ ร่วมรับฟังการบรรยายณห้องเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรี วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าที่ร้อยตรีหญิงดวงจันทร์พิมพ์ดี นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ ผู้แทนเจ้าพนักงานที่ดินสาขาสัตหีบ ร่วมตรวจสอบการขอขึ้นทะเบียนที่ดินสาธารณประโยชน์ ณ สถานที่ซอยเขาหมอน กม สี่ หมู่ที่ แปด ตำบลภูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หัวหน้าฝ่ายทะเบียนสำนักงานที่ดินสาขาพนัสนิคม ประชุมข้าราชการและเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียน แบ่งปันความรู้ ทักษะการปฏิบัติงานให้แก่เจ้าหน้าที่ เพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง ณ สำนักงานที่ดินสาขาพนัสนิคม วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าพนักงานที่ดินสาขาบางละมุงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ได้ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบสำนักงาน โดยตัดต้นไม้และทาสีช่องจอดรถผู้พิการ เพื่อให้สำนักงานน่าดู น่าอยู่ น่าใช้บริการ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอิสระสิริวรภา ประธานอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกคณะที่ เจ็ด พร้อมคณะอนุกรรมการ ได้ดำเนินการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรี และเจ้าพนักงานที่ดินสาขาบางละมุงพร้อมคณะ ร่วมเข้ารับการตรวจประเมินณห้องเจ้าพนักงานที่ดินสาขาบางละมุง วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ นายวิวัฒน์มหาผลสิริกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานการพัฒนาแนวทางลดก๊าซเรือนกระจกระดับจังหวัด ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบเครือข่ายเว็บคอนเฟอเรนซ์ Cisco Webex โดยมีหัวหน้าฝ่ายอำนวยการ ผู้แทนเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรีเข้าร่วมการประชุม ณ ห้องเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรี วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มงานวิชาการที่ดิน หัวหน้าฝ่ายรังวัด หัวหน้าฝ่ายอำนวยการและคณะ เข้าตรวจราชการและตรวจประเมินห้องสารบบ ณ สำนักงานที่ดินสาขาบ้านบึง และสำนักงานที่ดินสาขาพนัสนิคม โดยมีเจ้าหน้าที่ในสังกัดให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกในการตรวจราชการ ต่อมาหัวหน้าฝ่ายทะเบียนสำนักงานที่ดินสาขาบ้านบึง ได้จัดการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการคำนวณค่าธรรมเนียม ภาษีอากรที่เกี่ยวข้องกับการจดทะเบียน การเขียนหนังสือราชการ เทคนิคการให้บริการที่มีประสิทธิภาพ แก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนณสำนักงานที่ดินสาขาบ้านบึง วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปลัดจังหวัดชลบุรี ประธานคณะอนุกรรมการตรวจสอบการดำเนินการจัดสรรที่ดิน พร้อมด้วยเจ้าพนักงานที่ดินสาขาศรีราชาและคณะ ออกตรวจสาธารณูปโภคในโครงการธาดาพาร์คเวลา ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา และโครงการเบสตันวิลเลจ สอง ตำบลบึง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานที่ดินสาขาบ้านบึง ได้ประสานสาธารณสุขอำเภอบ้านบึง เข้ามาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ณ สำนักงานที่ดินสาขาบ้านบึง วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หัวหน้ากลุ่มงานวิชาการที่ดิน ผู้แทนเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรี ประธานหารือการลงพื้นที่ตามโครงการพัฒนาแผนที่พื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริต บริเวณป่าเขาไผ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยมีหน่วยงานราชการต่างๆเข้าร่วมหารือ ณ ห้องไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทชั้นหนึ่ง อาคารอเนกประสงค์ สำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรี